ตัวนี้น้ำยาน้อยนะครับมาน้ำยาน้อย Lexus อาร์ เอ็กซ์ สามร้อย วี วี ที ไอ วี หก ยี่สิบสี่วาล์ว Lexus อาร์ เอ็กซ์ สามร้อย สองพันสี่ ตัวนี้นะน่าอยู่ สองพันสี่ ตัวนี้ อันนี้น้ำยาหายน้ำยาน้อย ผมสายอยู่ข้างในนี่นะ เออตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่นะครับตรวจสอบ ตรวจสอบ ตรวจสอบนะครับ ตัวนี้นะคอยเย็นน่าจะรั่วเข้ามานี่มีกลิ่นเหม็นนะครับข้างในนี่ครับมีกลิ่นกลิ่นน้ำยาออกนะ รู้สึกว่ามีกลิ่น เหม็นๆออกมากลิ่นน้ำยานะฮะ ตัวนี้ กำลังเสนอราคาอยู่ เราเสนอลูกค้าอยู่ว่าจะเอาไง ถอดตัวแอร์ จิ๊บล็อกมา ตัวนี้ไม่มีมานะครับตัวนี้ไม่มีมาจิ๊บล็อก ตัวนี้มีมา โอเคเราถอดก่อน ตัวนี้ก็ไม่มีมา ตัวนี้ก็ไม่มีมานะครับตัวนี้ไม่มีมาตัวนี้ไม่มีมานะครับ เออเออ ตัวนี้ยึดอย่างนี้นะครับยึดตัวนี้ ยึดติดกับตัวนี้ด้วย ตัวนี้ก็ยึดติดตัวนี้ สวย ขาแล้วถอดขาแล้ว ข้างล่างมันถอดน็อตออกด้วย ข้างนี้ตัวหนึ่ง ข้างนี้อีกตัวหนึ่ง น่าจะนี่ สี่แถบแล้วต้องถอดออกด้วย ถ้าไม่ถอดออกมันออกยากตัวนี้ นี่จะถอดคอมนะครับ ถอดคอม Lexus ต้องถอดไดชาร์จออก ถึงจะเห็นคอมข้างล่างลงไม่ได้ข้างล่างมันแน่น อันนี้คอมมันถอดออกไปแล้วครับนอนอยู่ข้างล่างนี่ แล้วก็ยกขึ้นขึ้นมา เออ ไม่ใช่ มาแล้วคอม แอร์เล็กซัสก็ถอดมาแล้วเราก็ล้างแล้วครับล้างเรียบร้อยแล้ว ดูหมายเลขคอม มาดูนี่หน่อย อเล็กซัส หนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอเค คอยเย็นออกไปแล้วครับถอดคอยเย็นไปแล้ว ทีนี้มันไม่ อย่างนี้ กระดกออกก็ได้นะตัวนี้ไม่ถึง ถอดคอยเย็นไปแล้วครับถอดคอยเย็นไปแล้ว นี่คือคอยเย็นนะครับถอดมาแล้ว สภาพผุก่อนนะครับเนี่ย คอยเย็นผุก่อนไปแล้ว นี่ต้องเปลี่ยนนะครับเนี่ย คอยเย็นเล็กซัสปีสองพันสี่ ด้านหน้าก็ดูด้านนี้ดีอยู่ แต่ด้านนี้ไม่ไหวแล้ว ด้านนี้ผุหมดละ คอผุหมดละ ขี้เกลือเต็มเลย เออ นี่จะใส่คอยเย็นนะครับใส่คอยเย็นเข้าไปแล้ว ใส่คอยง่ายๆอย่างนี้ใช่ คอยเย็นใส่ง่ายๆอย่างนี้ อากาศภายนอกก็ปิดแล้วนะครับกันหนูเข้า อากาศภายนอกปิดเลยใส่คอยเย็นเข้าไปแล้ว ใส่ฝาปิดมีน็อตยึดข้างบนนะ สาม สี่ห้าหกเจ็ดตัว ล่างสี่บนสาม ใส่วาล์วเข้าไปแล้วใส่วาล์วเข้าไปแล้ว เดี๋ยวขี้หมามาห่อให้นี่ ห่อขี้หมากันน้ำรั่ว กันน้ำรั่ว อยู่ประมาณนี้ ห่อขี้หมาแล้วห่อขี้หมากันน้ำหยด ห่อขี้หมากันน้ำหยดไม่ใช่ ถ้าไม่ห่อแล้วน้ำมันจะหยด ใส่ชุดมอเตอร์โวโวเข้าไปแล้ว กล่องมอเตอร์โวโว ตัวนี้เราถอดแล้วก็ถอดตัวนี้ออก ถอดขานี่ออกมันจะใส่ง่าย เข้าง่ายใส่ง่าย อย่าไปถอดอย่าไปถอดขาล่าง เราถอดนี่ขานี่ ถอดขานี้เข้าไป อันนี้กำลังใส่อันนี้ประกอบกับ อันนี้ถอดน็อตสามตัวนี้ออกเอาขานี่ออก อันนี้ไม่ต้องมาถอด อ่าแล้วก็อยู่แค่นี้ เวลาสอดก็ใส่กลับกันนั่นเอง อาจารย์ใส่กลับกัน อันนี้ก็ประกอบไปแล้วครับ ใส่กล่องเสียบสายเรียบร้อยแล้ว ใส่กิดขาเรียบร้อยใส่มอเตอร์เรียบร้อย ใส่มอเตอร์โอ้เรียบร้อยเสียบสายเรียบร้อยแล้ว อันนี้ ไป โซ่ข้างในเสียบแล้วใส่คอมกลับไปแล้วนะครับ เราก็ใส่ขาได้ชาร์จ ทำงานต้องทำสองมือนี่ นี่ ทำมือเดียวก็ไม่ค่อยถนัด อันนี้ก็ใส่ขาสไลด์ได้ชาร์จนะทีนี้ ตัวนี้ถอดมันถอดเยอะต้องถอดตัวนี้ต้องดูด้วยมันถอดอะไรบ้าง ถอดขานี้ออกถอด มาใส่หัวสาย มาใส่ไดชาร์จแล้วทีนี้ ไดชาร์จก็วางไว้นี่ ใส่ไดชาร์จเข้าไปแล้วนะใส่ไดชาร์จเข้าไปแล้ว ใส่สายพานเข้าไปแล้ว อ่า จะตั้งอยู่นี่ตั้งสายพาน ตั้งสายพานอยู่นี่ โอเค เราใส่หัวสายกลางแค่นั้น ไปล้างเป็นไดเออร์ไส้ไดเออร์ของ Lexus นะครับ โอ้ถอดมากันเลยเละ โอ้โห โอ้โห เละขนาดนี้เลย ก็ถือว่าใช้ไม่ได้นะครับตัวนี้ นี่ก็ดำ ตัวกรองนี่ก็ดำ เอออย่างนี้ถือว่าใช้ไม่ได้ดีนะความไม่พังครับนี้ หัวสายก็ใส่ไปแล้ว ใส่หัวสายใส่ตัวล็อกแล้ว อ่า ตัวกรองนี่เราก็ถอด ถอดออกเพื่อจะได้ มันยืดหยุ่นหน่อย หัวสาย นี่ก็ใส่เรียบร้อยแล้วอันนี้ใส่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ใส่ แล้ว ก็ใส่คานนี้เรียบร้อยแล้วครับใส่นี่เรียบร้อยแล้ว ใส่กรองอากาศเรียบร้อยแล้ว ใส่กรองอากาศเรียบร้อยแล้วใส่คานกลางเรียบร้อย อันนี้สตาร์ทเครื่องเติมยาแล้ว อันนี้คอมทำงานแล้ว อันนี้คอมแอร์ทำงานแล้ว เรื่องเติมยาอยู่ เออ ลมพัดเลย แอร์ตัดแล้ว คอมเพรสเซอร์ตัดไปแล้ว คอมเพรสเซอร์ตัดแล้ว เปิดลมแรงหน่อยได้เปิดลม เออ โอเค
สามเก้าแปดเก้า โอเคแล้ว
แปดเก้า แปดสิบห้า เดี๋ยวดูความเรียบร้อย สิบห้า เก้าจุดสาม low pressure สามสิบ high pressure สองร้อย ลงประมาณนี่ป่ะ โอเค เดี๋ยวปั้นกระลงเจ็ดได้ดูกระลงเจ็ดเนี่ย ลงเจ็ดอ่ะ แปดสาม ปิดปิดถังจัง ข้างในก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เร็กซัส เติมยาเสร็จเรียบร้อย ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วข้างในนี้ ก็ถอดไม่ยากถอดง่าย แต่แค่ออกก็จะเห็นแล้วเนี่ย ข้างในก็มีฟิลเตอร์ฟิลเตอร์ข้างในด้วย อ่า เออ ซิกแอร์ก็อยู่นี่ เรือนไม้นับไปคือประมาณนี้นะครับ เราคนนี้วิ่งไปแสนห้าแล้ว หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบแปดกิโล ซิกแอร์อยู่นี่ เดี๋ยวมัน เปิดแอร์ ปรับเปิดแอร์ปรับมิเตอร์ ก็ปรับเอาฮีตเตอร์เราจะเอาเย็นมากเย็นน้อยก็ปรับเอานะครับ ตัวนี้ต้องปรับให้เย็นที่สุดก่อน พัดลมอยู่นี่ โอเคเรียบร้อยแล้ว ดูข้างนอกที เดี๋ยวเราโดนฝนมาครับข้างนอกประกอบเสร็จเรียบร้อย นี่ก็ใส่กิ๊บให้กิ๊บให้ตอนมาไม่มี นี่ใส่กิ๊บให้ตอนมาไม่มีก็ใส่ให้นะครับ ที่มาตัวนี้มามาไม่มีก็ใส่ให้ละ สายเรียบร้อย กองเสร็จเรียบร้อย สะพงสะพานเสร็จเรียบร้อย สายกลางเปลี่ยนใหม่สายกลางรั่ว เปลี่ยนสายกลางใหม่ อ่าเปลี่ยนคอยเย็นใหม่ล้างแผงถอดถ่ายเปลี่ยนไดเออร์ เล็กซัสเล็กซัส